ตั้งแต่คนเด้อ ฮ้อน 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 Hello Hello ยายเล็ก แม่นิว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายเล็กจ๋า อันนี้คือ รูปสามกษัตริย์ อันนี้คือของดังเมืองเชียงใหม่เลยนะ ยายเล็ก เล็กถูกหวยไหมคะ ยิ้มหวานอีกละ ยิ้มหวานแปลว่าถูกหวยติ สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะยายเล็ก ตุ้มตั้มอยู่ไหมอ่ะ เออ ล็อกแล้ว เรียบร้อย ร้อนอยู่ตรงนั้นน่ะ จะเป็นหวัดอยู่แล้วเนี่ย ยายเล็ก ยายเล็ก มาลุ้นหวย เอ้า ไม่ถูกค่ะ ไม่ได้ซื้อ ยายเล็กไม่ซื้อหวย ทำไมอ่ะ อุตส่าห์ว่าวันที่ 16 กับวันที่ 1 มาลุ้นกันน่ะ เดี๋ยวจะได้มีไข่ต้ม จะได้มีปลอกคอสวยๆอ่ะ นิวซื้อนะงวดนี้ จริง ซื้อจริง แต่ซื้อไม่เยอะค่ะ จะไปซื้อบนดิน แต่ว่ามันไม่มีเลขที่เราต้องการอ่ะ เลยวิ่งไปหาใต้ดินเหมือนจิโป่งอ่ะ เรียกว่าคุณเสน่ห์นะคะ อยู่ตรงรถมันร้อนพอดีออกวันนี้ออกมา ยายเล็กไม่เป็นไร ยายเล็กจ๋าไม่ต้องถอนก็ได้ ข้อความอ่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะ นั่งตรงนี้มันเย็นนิดนึง วันนี้ออกมาไว ไม่รู้จะซื้อตัวไหนอีกละ แน่ เลขเด่นเลขดังเต็มเลยยายเล็ก เลขเด่นอะเต็มเลย นิวก็ซื้อพอประมาณ เอาไว้ลุ้นนะ โทษทีค่ะ มือไปโดน เอาเหรอคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยค่ะ วันนี้มารับเด็กเช้านิดนึง วันนี้นิวไม่ได้ไปบ้านยายเล็กเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปหลังบ้านให้นะคะ ไปหลังบ้านให้นะ วันนี้ช่วงบ่ายงานเยอะ วันจันทร์วันอังคารเนี่ย ย่า รู้นะว่าย่าทำอะไรอยู่อ่ะ ย่าลุ้นใช่ไหม เราจะต้องปิดวาจาชั่วขณะนะย่านะ ย่าบอกยายเล็กนะคะ มันต้องปิดวาจาชั่วขณะนะย่า ย่ากำลังลุ้นอยู่ใช่ไหม ถ้าย่าถูกนี่ย่ากรี๊ดแน่ กรี๊ดหน้าไลฟ์แน่ ย่า จริง ย่าบอกคุณเสน่ห์นะคะ ย่าคะ อย่าได้ทักมานะ มารับเด็กแล้วย่าเนี่ย แล้วก็ร้อนอ่ะ อยู่ตรงนั้นไม่ไหว มันร้อน เสียงก็จะเป็นหวัดอีกแล้วเนี่ย ตากแดด ตากแดดอ่ะ ขอบคุณนะคะ 16 ล้านดวงตานะ วันนี้ขี้เกียจมาก ขี้เกียจแต่ว่าจะรอรับตังค์ไงย่า ใช่ไหม เออ ใครมาแล้วบ้าง กดเลิฟให้หน่อยสิ ออกอะไรนะคะ ต้องไปถามเสี่ย ย่า เสี่ยปุ๊ว่าไงเนี่ย เสี่ยจอดทำไม เสี่ยเบน เสี่ยเบน เสี่ยปุ๊ เสี่ยปุ๊ ลงมาเดี๋ยวนี้นะ จะให้เอาไม้สอยลงมาหรือไง ย่า ตอนนี้มันยังไม่4 โมงนะย่า ต้องถามคุณการนะ รู้ดีนะ คุณการ โห งวดก่อนนี่ฟันไปเยอะไหม ฟันไปตั้งหลายหมื่น เออ ออกไปเยอะเลย ไอเราแม่งขาไม่เดินไม่ได้ตังค์เลย จริง ขอบคุณค่ะ ยายเล็กคนงาม รูปนี้สวยเนาะ นี่เขาวาดนะ วาดติดผนัง วาดแล้วก็ทาสี ให้ได้ขึ้นรูปเป็นรูปเป็นร่างอ่ะ มันก็จะสวย ยายอลิส สวัสดีค่ะ ยายอลิส แม่นิว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายแก่ๆนะคะ ยายอลิสค่ะ วันนี้พามาออกนอกสถานที่อีกแล้วอ่ะ เลิฟซี ขอบคุณค่ะ นี่ไงอวสานครับ โอ้ ลืมปิดเสียง อด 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 ไม่ต้องอดแหม ย่า ออกอะไร ย่า ย่าออกอะไร บอกมาเด้อ พี่ไก่จ้ะ พี่ไก่ สวัสดีค่ะ อย่าลืมบอกคุณเสน่ห์นะคะ ย่าบอกยายอลิสนะ ย่าบอกว่าอดอ่ะ คือเลขอะไรอ่ะ อ่ะ ย่าบอกว่าไม่รู้นะคะ ยายอลิสบอกยายเล็ก ย่าบอกพี่ไก่ ไก่บอกยายน้อง ลุ้นอยู่ ลุ้นเลขอยู่ สงสัยได้นอนห่มผ้าแล้ววันเนี้ย มาลุ้นเลขกันนะคะ พี่นิว น้องนุ้ยคนสวย สวัสดีค่ะ ยายลิศบอกย่าน้องนะคะ พี่ไก่บอกคุณเสน่ห์นะคะ วันนี้พี่นิวก็ออกมาข้างนอกนะทุกคน มานั่งข้างนอกนะคะ มารอเด็กนะคะ ลุงการ ลุงกัน สวัสดีเจ้าลุงการ คุณนุ้ยเสน่ห์ทักมา ยายลิศบอกพี่ไก่นะคะ น้องนุ้ยพี่ไก่ทักมานะคะ ขอบคุณนะคะ 24 ล้านดวงตานะ ยายเล็กพี่เสน่ห์นะคะ น้องนุ้ยค่ะ ลุงกันนะคะ ลุงกันบอกว่าเลิฟซีนะคะ ขอบคุณค่ะ ใครถูกหวยบ้างคะ 52 วิ จริงเหรอย่า ว้า 52 เลยเหรอ โอ้895อ๋อเลิฟ6เลิฟ6นะคะอดอดอดนะคะ ลุงกันบอกน้องนุ้ยนะคะโอ๊ยนิวก็อดย่าอย่าว่าแต่ย่าเลยยายเล็กบอกน้องนุ้ยนะคะ สวัสดีลุงการยายลิศทักมานะลุงกันก็สวัสดีย่าด้วยนะย่าบอกลุงกันนะคะพี่ไก่ก็ลุงกันนะคะ ย่าจริงอ่ะ มันออกเลขนั้นจริงเหรอ52จริงเหรอ โอ้เหงื่อแตกเลยลุงกันบอกสวัสดียายลิสค่ะพี่ไก่หัวใจกอดมาเนาะ จริงเหรอย่า อย่างนี้มันก็ต้องอดหลายคนนะสิ ใช่ไหม วาย ตุยกันเป็นแถบนะคะรับรองว่าหลับแบบสนิทอีจริงอ่ะเสียให้เลขก็แม่นอยู่นะ เลข8เลข9อ่ะพี่ไก่ก็ตกใจแล้วนะคะยายลีดน้องนุ้ยทักมายายเล็กบอกลุงกันนะคะ เอายังไงดีอ่ะน้องนุ้ยลุงกัน เอาไงดีเนี่ย ยายลีดหัวใจกอดๆน้องนุ้ยบอกลุงกันนะคะ ก็หนาวเลยร้อนร้อนพอมันร้อน ตอนเช้าหนาวนะตอนกลางวันน่ะร้อนตับแลบ ร้อนจริงไม่ใช่ว่าร้อนธรรมดานะร้อนจริง พี่เล็กครับลุงกันทักมานะคะอย่าลืมหัวใจกอดๆมานะคะ ขอบคุณนะคะพี่ไก่ ย่าบอกน้องนุ้ยน้องนุ้ย โอ้ยเก็บตังค์ไว้ซื้อขนมกินดีกว่าน้องนุ้ยเนาะซื้ออาหารให้ชูก้ากับมอมแมมดีกว่าวะ โอ้ น้องนุ้ยเล่นไหมน้องนุ้ยเล่นหวยไหม เล่นปะ พี่ไก่น้องนุ้ยนะย่าบอกเนาะ นั่นนะย่า ตอนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนไม่ถูกอ่ะมันก็ยังแบบว่าเป็นหวยไง เบื่อแล้วใช่ไหม ทำไมอ่ะ ย่าวันที่1ยังมีนะ วันที่1ยังมีจริง ไม่เล่นค่ะเอ้าจริงเหรอน้องนุ้ยไม่จริงจริงเหรอ ว่าไม่เล่นค่ะอีก ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ย4 โมงจริงอะเราอยากจะไปซื้อขนมกินนะเนี่ยแต่ว่า ขนมที่เราอยากกินเขาไม่มาขายอะ จริง อ่ะคุณกาว่าไงคุณกา คุณกา มาพิมพ์ให้หน่อยซิว่าเลขอะไรออกอ่ะหน้าไลฟ์เนี่ย มาดูนี่สามกษัตริย์นี่ จริง พี่นิวอ่ะงวดนี้นะนิวหมดไป210 บาทมี10ด้วยนะ อืม มี10 บาทด้วย จริง พี่กาถูกเปล่าพี่กา กาอยู่ข้างบนอ่ะไม่ยอมลงมาเลย สรุปแล้วกาซ่าคุณกาซ่าหายยังเนี่ยน้องนุ้ยได้มงหนึ่งด้วยนะเนี่ย มาขึ้นส่งงานให้พี่ยูนี่แหละเออ กลางคืนไม่อยากขึ้นอ่ะกลางคืนมันเหนื่อยอ่ะ แล้วเราก็อยากจะไปนั่นไปนี่ใช่ไหม เราก็อยากจะไปนั่นไปนี่ไงแบบ มันขี้เกียจอะกลางคืนน่ะแล้วเราทำงานกลางวันใช่ไหมมันง่วงเสียปุ๊หงายเงือบเลย เสียปุ๊เสียเบนถูกไหมเนี่ย ย่าไปเรียกมาดิเสียปุ๊เสียเบนอ่ะ บอกมาหน่อยซิว่าเลขออกอะไรจริงๆเอาจริงๆเลยพี่ไก่หัวใจกอดน้องพรพี่นิวลงแน่นแน่นแน่น พานพรนี่นะบอกให้ไปเขียนนิยายเลย เพิ่งตื่นแล้วมาให้คนอื่นลง อ๋อดีพี่นุ้ยง่วงน้องพรบอกพี่ไก่นะคะนุ้ยบอกพันพรพันพรบอกพี่นุ้ยนะคะพันพรเพิ่งออกจากป่าน้องพรน้องพรนะคะยายเล็กทักมาบ่าวสมพรสบายดี พี่ไก่บอกพันพรน้องพรบอกยาบ่าวสมพรหัวใจกอดมาเนาะ ใครถูกหวยแน่บอกมาโหลดเด้อจ้าสวัสดีพี่นิวนะคะสวัสดีจ้า ลุงการนะคะพันพรนะคะพันพรทักมาแล้วนะคะ พันพรเพิ่งตื่นนะคะมาถึงก็ลุงกันยายอลิสเลยนะคะ บ่าวสมพร สวัสดีแม่เครือ ฮะ แม่เครือชม <laughs> สวัสดีค่ะ หวยออกอะไรหรือต้องถามย่าพี่นิวไม่รู้ น้องพรบอกยายเล็กนะคะย่าบอกน้องพรนะคะย่าหวยออกอะไรหวยออกอะไรไปเราเดินไปที่รถกัน เดินไปที่รถดีกว่า52 2ล่างใช่ไหม895เสียปุ๊ว่าไงวะเนี่ยเสียปุ๊อะ เสียปุ๊ว่าไงอะเลขอะ ทุกคนมันก็จะเวียนหัวนิดนึงปิดกล้อง อ๋อบ่าวสมพรลุงกันทักมาย่าบอกว่าบ่าวสมพรนะ เออเอายังไงดี ขนมก็ยังไม่มาเลย กินขนมจัง ซื้อไก่ป๊อปอะ เสียถูกจริงเหรอ เสียทำไมปังจังถูกอีกละ เสียปุ๊ถูกอีกละ ถูกจริงไหมเนี่ย พี่ไก่ลุงกันบ่าวสมพรนะคะลุงกันบอกพานพรนะ ว้า คนอื่นถูกเยอะแยะแต่ทำไมเราไม่ถูกวะซื้อไก่ป๊อปอยากกินอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนะ เพลงเข้าอีกละ ตัวเอสก็ยังไม่มีเพลงยังมาเข้าอีกนี่ไม่รู้จะพูดยังไงนะ แป๊บนึงนะ นี่นะพี่ไก่ ตาม สวัสดีแม่เครือนะคะแม่เครือสวัสดีค่ะเสียงเพลงเข้านะคะตอนนี้ ซื้อไก่นะที่โรงเรียนน่ะ เพราะว่ามันจะเป็นไก่ป๊อปใช่ไหมมันก็ อร่อยอร่อย รุ่นหวยก็ไม่ถูกนะคะ แป๊บนึงนะทุกคนปิดกล้องแป๊บนึง มันก็จะเป็นไก่แซ่บๆ พี่พานพร เบาสมพรทักมายายฤทธิ์บอกว่าเบาสมพรนะ ก็มันอยากกินไง สวัสดีเบาสมพรนะคะยายฤทธิ์ทักมานะคะ พี่อลิสครับเจ๊นิวถูก นิวถูกเหรอพ่อบ้าน ไม่นิวถูกไหนวะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
นะพี่คิดเห็นไหมที่ไปถึงเอาของ
นิวถูกเหรอไม่ใช่หรอก นิวมันถูกตรงไหนวะ เดี๋ยวค่อยกลับไปดู ไม่เชื่อไม่ถูก เดี๋ยวรอซื้อไก่แป๊บนึง เดี๋ยวนะทุกคน มารอซื้อไก่ แม่เครือแม่เครือขอบคุณค่ะแม่เครือบอกใจเล็กนะคะ เดี๋ยวเอาประแจให้แม่เครือก่อนนะ แม่เครือไปฝากประแจหลังบ้านไว้ให้แม่นิวหน่อยสิ ฝากกุญแจให้หน่อยนะคะ มาแย่งของเด็กกินทุกคน นี่ ไก่ไก่ไก่ เจ๊เล็กบอกแม่เครือแม่เครืออยากกินอ่ะ นี่ค่ะ อันนี้คืออย่างเห็ดเหรอ
อันนี้ได้ค่ะขายปีกค่ะ
อ๋อ
มีป่ามีไก่แล้วก็มีปีกไก่ค่ะ
เอาเนี่ยไก่เนี่ย มันมามีกระดูก
เรียวกล้วย10 บาทค่ะ 2 3 35ค่ะ พี่ใส่พริกค่ะ
จ่ายได้เหรอ
ใส่นะเอากล้วย10 บาทนะคะ เรียวไก่ซาวนะคะ
เอาแซ่บๆวันนี้
เราวิ่งกัน
สวัสดีแม่นิวนะคะเจ๊พรคนสวยจะได้บอกแม่เครือ เจ๊พรเจ๊พรวันนี้อยากกินแซ่บๆตัว
จ่ายตังค์ครับ
นี่คือไก่ไก่ป๊อปไก่แซ่บไก่แซ่บ
สาม
ทำไม่เป็นค่ะ เอาทำไมอ่ะ
ลูกเอาอะไรคะ3 ถุงถุงละกี่บาทลูก5 บาทมา5 บาท
คุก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 
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นสันในไก่ค่ะ
ขอใส่น้ำจิ้มแซ่บๆให้นิดนึง <laughs> วันนี้เมียอยากกิน 20นะทุกคนได้เยอะนะ
ลุงใส่ให้หน่อยดิ
เป็นของแบบโรงเรียนอ่ะ
5 บาท3 ถุงนะ
20ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว
ถุงอะไรบ้างลูก
ไปแล้วไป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 กลับกลับกลับไปนั่งกินที่รถเดียว ของอร่อยต้องไปกินที่รถนะเจ๊พรลุงกัน ไม่ได้ทักทายใครก็ขอโทษนะคะ วันนี้ก็มา <coughs> รับเด็ก <coughs> ไออีกแล้ว นี่ทุกคน เดี๋ยวนิวจะไปกินที่รถนะคะ เดินก่อนนะ อาจจะเวียนหัวนะเราต้องปิดกล้องไหมอ่ะ <coughs> วันนี้ไม่กินข้าวนะ วันนี้ไม่ได้กินข้าวกลางวันเลย แล้วก็ทำงานก็เหนื่อยเลยแล้วก็เลยแบบหิวค่ะ อ่ะกินหน่อย ไม่รู้ เดี๋ยวถามพ่อบ้านจริงที่พ่อบ้านว่าพี่นิวถูกหวยจริงเปล่าวะ พ่อบ้านก็ไม่มา จะถามว่าพี่นิวถูกเลขอะไร ถ้านิวถูกนี่คือแจ็คพอตเลยนะ ไม่เคยถูกหวยอ่ะ เป็นคนที่ซื้อหวยแล้วไม่เคยถูก จริง ถ้าถูกนี่คือแบบว่าโอ้โหอย่างเงี้ย พี่ไก่บอกเจ๊พรค่ะ เจ๊พรพัทลุงนะคะ นิวยังไม่เคยไปเที่ยวเลยพัทลุงอ่ะ อยากไปเที่ยวทางใต้มากเลย น่าจะสนุก มีความรู้สึกแบบอยากไปอ่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขออนุญาตมัดรวม มัดแน่นๆนะคะ มัดแน่นๆนะคะ นี่ <laughs> ซื้อไก่ <laughs> ซื้อไก่มารอเหรออ่อน เจ้า นี่นะคะทุกคน เยวาดเยวาดเยวาดจ้ะขอขึ้นแป๊บนึง โอ้ มาละมาซื้อของกินมา ไปซื้อของกินมาทุกคน โอเคโอเคโอเค เสร็จละเสร็จละเสร็จละ อ่ะ เอ้ยร้อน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  เอาทางไหนดีทางไหนดี เอาวิวไหนดี เอาวิวถนนหรือว่าวิวไหนดี ลุงกันให้สติกเกอร์เยวาดบอกยายอลิสนะคะ แม่เครือสวัสดีครับจากลุงกันนะคะ ใครจะมาซื้อบ้างเนี่ยเขาจะขายอ่ะ นู่นก็เป็นถนนซุปเปอร์นะทุกคน นี่ เจ๊พรครับลุงกันเรียกมาแล้วนะคะ ร้อนอ่ะไม่รู้จะไปตั้งไหน ให้มันได้20 เอ้ย30 นาทีอะเนาะ ถามจริงถามจริงหวยออกอะไรพ่อบ้าน พี่ไก่ครับนะคะลุงกันทักมา แม่เครือจากเดว่านะคะลุงกันบอกแม่เครือ หน่อยว่าต้องยังไงใช่ไหม แม่เครือว่าไงน่ะแม่นิวคนสวยว้ายแม่ปูคนสวยและสวยมากๆสวัสดีค่ะ น้องพรบอกพี่ปูนะคะย่าบอกแม่ปู ย่าว่าบอกแม่ปูจ๋า บ่าวสมพรพี่ปูครับนะคะ บ่าวสมพรนี่เมื่อคืนไม่อยู่ก็ไปนะแต่เจ้าบ้านไม่อยู่ สงสัยไล่เงียบมั้งใช่ไหม พี่พรบอกยี่ว่านะคะ บ่าวสมพรคงไล่เงียบแหละแต่พี่ก็ ไปจอดไว้ให้แล้วก็ ไปส่งสติกเกอร์ให้ ให้แบบ นึกว่าจะถูกหวยกลายเป็นถูกหวยกินซะละ เดี๋ยวคืนนี้จะได้ไปแว้นบ้านเจ๊พร เจ๊พรไม่สบายหายยังฮะ เจ๊พรบอกยายเล็กนะคะยายเล็กจ๋ายายบ้านทักมา ไอ้ปูบอกว่าฟังนะแม่นิวโอเคจ้ะ ได้ค่ะแม่ปูจ๋ายายว่าบอกเจ๊พร 985ล่างออก52พ่อบ้านบอกพี่นิวถูกที่ไหนวะ ไม่รู้ไม่ถูกเลย พูดไปเรื่อยอ่ะพ่อบ้านอ่ะ ตาลายตลอดเลย บรรยากาศเชียงใหม่โคตรร้อนเลยทุกคน หน้าหนาวที่ไม่หนาวอ่ะ จริง หน้าหนาวที่แบบไม่หนาวเลย ร้อนมากๆ หรือ895นะลืมฮะ น้องเศรษฐี น้องเศรษฐีคนงามสวัสดีค่ะ น้องเศรษฐีสบายดีบ่ น้องหมื่นย่าเรียกมานะคะยาลิศบอกแม่ปูจ๋าย่าบอกแม่ปูแม่ปูทำงานจ้าทุกคนแม่ปูจอดนะคะ ย่าน้องเศรษฐีเรียกมานะ น้องเศรษฐีไม่ค่อยมีเวลาเลยอ่ะ น้องเอสบอกว่าน้องเศรษฐีอ่ะ งานเยอะช่องเยอะ สวัสดีคุณปูยายเล็กบอกน้องรวยย่า ทำช่องเยอะก็เหนื่อยนะน้องเศรษฐีเนาะ น้องหมื่นน้องหมื่นน้องพรบอกเศรษฐี อย่าเรียกคนงามน้องเศรษฐีเรียกมานะ ทำช่องเยอะก็เหนื่อยเยอะค่ะน้องเศรษฐีจ๋า ทำไงได้เนาะก้าวขาลงไปแล้วอะ เยอะมาก น้องเศรษฐี เดี๋ยวบางให้สติ๊กเกอร์มาฮะ นี่นิวนั่งกินไก่ป๊อปนี่ เดี๋ยวบางสนใจก็ต่อนะคะทุกคน อีก6 นาทีนิวจะลงละ นิวมาเอาแค่30 นาที ส่งพี่อยู่30 นาทีต่อวัน ตอนนี้ก็ อยู่ในความเครียด เพราะว่า กินก็ยังไม่ได้เลย กล้องก็ไม่ชัดดูดิ ไม่ได้เลยอะ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะทำยังไง ก็มาลุ้นกันต่อไป อย่าหัวเราะสิ ใครจะไปเก่งเหมือนน้องเศรษฐีล่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้พาไปดูผู้ชายเลยอ่ะ ใครถูกหวยย่าบอก พี่ไก่บอกยายวาดน้องพรหัวเราะอีกแล้ว อันนี้ตึกโรงพยาบาลสันทรายนะทุกคน ผ่านถูกครับย่าหันนะ น้องพรน้องพร วันนี้มีหนังไหมถ้ามีหนังก็คนที่ไปเฝ้าก็โยนดิถ้าถูกอ่ะ จริง น้องเศรษฐีถูกแน่เลย น้องเศรษฐีถูกแน่เลย น้องพรนะคะเจ๊พรคนสวยเรียกมา มาแบ่งน้องพรบอกมีครับว่าแล้ว ขยันปั๊มเงินจัง ไม่น่าน้องพรมาขายตั๋วตลอดเลย เอาเงินไปไว้ไหนหมด เออ ถูกกิน <laughs> โอ้ยสะใจ ก่อนหวยจะออกนะ โทรศัพท์นี่นะกิ้งก้องกิ้งก้องกิ้งก้อง เออไลน์นี่เด้งเป็นว่าเล่นเลย จริง โทรศัพท์ในไลน์นะมีทุกเลข ย่ารวยไหมย่าน้องเศรษฐีถามมาเนี่ย ย่าหมดไปกี่ใบ ทำไงเนาะย่าเนาะ ขายของต่อไปเนาะย่าเนาะ ปู่ต้องทำงานหนักกว่าเดิมอ่ะ ย่าอุตส่าห์จะเอา เป็นไอ้อะไรนะต้นทุนไป สุโขทัย ย่าเสียถูกจริงไหมเนี่ย เจ๊พรคนสวยบอกพี่หมื่นนะคะ จะถูกกินไม่ถูกกินค่อยว่ากันอีกที นะย่าเนาะ ช่างมันเถอะ มันไม่ถูกก็ช่างมัน ทำไงได้อะ เจ๊เล็กก็ให้สติกเกอร์มานะครับ อีกนาทีกว่า นับรถเลยนะทุกคน นับรถมีกี่คันพี่ไก่ก็หัวใจบวกๆขอบพระคุณค่ะ ของทอดที่โรงเรียนน่ะมาอร่อยนะ ประเด็นก็คือมันได้เยอะ จริง ได้เยอะแล้วอร่อย น้องพรก็ให้สติ๊กเกอร์มานะคะ ที่บ้านบอกโคตรพี่ไก่ อีกไม่กี่วินาทีนะคะทุกคน จะลงละ โอเคนะทุกคนจ๋า บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ พาทุกคนมาดูรถนะคะ แต่พี่ยูไม่ดันนะคะ พี่ยูอ่ะ พี่ยูไม่ชอบรถ ไม่รู้เป็นไร บ๊ายบายค่ะทุกคน แม่ปูจ๋า เยว่าจ๋า เยเล็กจ๋า น้องหมื่น คุณย่านะคะ น้องพานพรนะคะ พี่ไก่ของเรานะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ แม่เครือนะคะ แม่เครือ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ่าวสมพร บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ลุงกันนะคะ